สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ จัดกิจกรรมส่งเสริมสินค้าและฮาลาลสมุทรปราการ สู่ยอดฮาลาลไทยระหว่างวันที่ 17-19 พฤษภาคม 2567 ที่อุทยานการเรียนรู้และหอชมเมืองสมุทรปราการ ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกับจังหวัดสมุทรปราการ เทศบาลนครสมุทรปราการ และสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสมุทรปราการ จัดกิจกรรมส่งเสริมสินค้าและฮาลาลสมุทรปราการ สู่สุดยอดฮาลาลไทย ระหว่างวันที่ 17-19 พฤษภาคม 2567 โดยมีนายศุภมิตร ชินศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานกล่าวเปิดงาน และมีนางสาวนันทิดาแก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน โดยอาจารย์อรุณบุญชม พณจุฬาราชมนตรี กล่าวถึงความร่วมมือและขอบคุณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องฮาลาลและได้จัดงานฮาลาลสมุทรปราการ สู่สุดยอดฮาลาลไทย พร้อมด้วยนายสมควรชูไสวประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ นายไพศาลพรหมยงค์ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกันทำกิมมิคพิธีเปิดงานฮาลาลสมุทรปราการ สู่สุดยอดฮาลาลไทย โดยบรรยากาศภายในงาน มีนายสุพจน์พูดเกียรติขจร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นายสมศักดิ์แก้วเสนา ปลัดจังหวัดสมุทรปราการ นางประภาพรอัศวเหม นายกเทศมนตรีนครสมุทรปราการ พลตำรวจตรีวิชิตบุญชินวุฒิกุล ผู้บังคับการภูธรจังหวัดสมุทรปราการ นายวัฒนาเจริญจิตนายอำเภอเมืองสมุทรปราการ นายธนกิจปิยะศิรินันท์ประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ อิหม่ามสมนึกประธานกลุ่มมุสลิมสมุทรปราการก้าวหน้า ตลอดจนคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภาอบจสมุทรปราการ สมาชิกสภาเทศบาลนคร คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสมุทรปราการ แขกผู้มีเกียรติและพ่อค้าประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างคึกคัก โดยการจัดกิจกรรมส่งเสริมสินค้าและฮาลาลสมุทรปราการ สู่สุดยอดฮาลาลไทยในครั้งนี้ ถือเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับประชาชนที่มีความสนใจ และเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย เพิ่มมูลค่าสินค้าให้แก่ผู้ประกอบการ เพื่อพัฒนาธุรกิจฮาลาลให้มีความยั่งยืน รวมทั้งเพื่อดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมอันดีงาม เนื่องจากธุรกิจฮาลาลไม่ได้จำกัดกลุ่มผู้บริโภค สามารถกระจายไปได้ทุกเพศทุกวัย การที่สินค้าได้รับรองมาตรฐานฮาลาลถือเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับกลุ่มลูกค้าทำให้ลูกค้ามีทางเลือกในการใช้สินค้าที่ มาตรฐานมากขึ้น และในส่วนผู้ประกอบการมีช่องทางการขายรวมทั้งขยายผลกลุ่มเป้าหมายได้มากขึ้น ถือเป็นวัฒนธรรมที่มีเสน่ห์ที่ควรต่อยอดจากรุ่นสู่รุ่น ให้คงอยู่อย่างยั่งยืนและมั่นคงต่อไป ทั้งนี้ภายในงานรวบรวมอาหารฮาลาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ ชมนิทรรศการอันสวยงาม ชวนชิมอาหารอร่อยทั้งไทยจีนมาลายู ในมาตรฐานฮาลาลและช็อปมากมายร่วมกว่า100ล้านค้า การแสดงชุดพิเศษ chorus speaking และระบำพันมือ นิทรรศการศิลปวัฒนธรรมต่างๆ การจัดแสดงสินค้านวัตกรรมและเทคโนโลยี พร้อมสินค้าอุปโภคบริโภคและอาหารฮาลาลที่ยกขบวนมาให้ชอบชิมกันแบบจัดเต็มไฮไลท์ภายในงาน พบกับการแข่งขันประกวดการหุงข้าวหมกจากตัวแทนมัสยิดและร้านค้า
สูตรเหมือนเดิมไหมคะ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลง
ก็มีประสบการณ์แบบว่า
ข้าวมันยังมีความ ยังไม่เรียกนะความอิ่มของเมล็ดข้าวเราแล้วยังดูแบบกว่านี้นะคะ ก็จะจริงๆมันใกล้เคียงที่จะดีแล้วค่ะ
มากครับ เชิญ คุณประภาพรครับยอดมาก
แล้วก็ตัวไก่ทอดนะครับผมคิดว่าก็ไก่ทอด
กรณีไปไม่ได้ขายประจำไม่มีหน้าร้าน แต่เมื่อไหร่อยากกินสั่งได้เราไปทำให้ได้100ที่200ที่ได้หมด ไม่ได้ซาว5น้ำ10น้ำไม่ใช่นะข้าวครับผม
ก็ยังคง ต้องเรียกว่าคงความสุขนะสิ่งแรกที่เราเข้ามาในงานวันนี้ก็คือสิ่งที่อบอุ่นมากคือวันนี้ท่านจุฬาราชมนตรีท่านมาเป็นประธานเปิดงานในวันนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือร้านค้าทั้งหมดที่มาในวันนี้ก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะคะถามว่าฮาลาลในของเราพี่น้องมุสลิมในที่นี่เยอะไหมไม่ได้เยอะมากเหมือนใน จังหวัดอื่นๆแต่ว่าเรามีการผู้ที่ผลิต นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่มาจากฮาลาลนี่เยอะมากๆซึ่งพี่ฟังแล้วพี่รู้สึกแบบ โอ้ ครั้งแรกที่พี่มาทำงานนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าคุณไพศาลซึ่งเป็นท่านประธานคณะกรรมการอิสลามเนี่ยท่านได้ พูดคุยนะคะเมื่อครั้งต้องย้อนหลังไปค่ะกับท่านชนสวัสดิ์อัศวเหมซึ่งท่านเองก็ทั้งสองท่านท่านเป็นผู้นำนะคุณเอกก็มี vision ในด้านของการเป็นนักธุรกิจประกอบคุณไพศาลท่านเป็นอยู่ในพื้นที่นี้ท่านให้ข้อมูลซึ่งคุณเอกก็ไม่นิ่งนอนใจเลยบอกว่าจัด เราก็จัดมาต่อเนื่อง คืออยากให้ทั้งเด็กผู้ใหญ่มาได้หมดนะคะมาได้หมดนะคะแล้วก็อากาศร่มเย็นๆเนี่ยสีมันจะมาได้แล้วค่ะเพราะเดี๋ยวจะกินไม่ทันเพราะว่า ผลิตภัณฑ์ต่างๆหรือโดยเฉพาะอาหารจะขายหมดก่อนนะคุณผู้ชมค่ะจะขายหมดก่อนนะคะก็ขอให้มาเที่ยวกันค่ะ เที่ยงวันจนถึง3 ทุ่มตรงนะคะที่อุทยานการเรียนรู้หอชมเมืองสมุทรปราการค่ะ ก็ 17 18 19 เท่านั้นนะคะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย